สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Often Channel วันนี้จะพูดเกี่ยวกับฉลากธกสเกษตรมั่นคงนะครับ สี่ชุดใหม่หน่วยละห้าร้อยรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบล้านบาท ธกสออกสลากออมทรัพย์ชุดใหม่ทวีสินธกสชุดเกษตรมั่นคงสี่ ชุดใหม่เพิ่มอีก สามหมื่น ล้านหน่วยละห้าร้อยบาทอายุสามปีรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ธกสนะครับฉลากออมสินออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่ช่วงที่สอง สำหรับลูกค้าและประชาชนทั่วไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปวงเงินรวม สามหมื่น ล้านบาท หน่วยละห้าร้อยบาทฝากครบสามปีได้รับดอกเบี้ยหน่วยละห้าบาทพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ ยี่สิบ ล้านบาทและรางวัลอื่นรวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทต่อเดือน เปิดรับฝากผ่านแอปพลิเคชันธกสหรือว่า A-Mobile นะครับหรือว่า A-Mobile Plus และธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็นายมานพจีนามัยนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส กล่าวว่าธกสเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง สี่นะครับจำนวนสองร้อยล้านหน่วยหน่วยละห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยได้เปิดรับฝากสำหรับลูกค้าเดิมที่มีสลากออมทรัพย์ทวีสิน ชุดมั่นคงสามครบกำหนดและเกษียณลูกค้าธกสไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งได้รับการตอบรับด้วยดีนะครับ ธกสกำหนดเปิดรับฝากช่วงที่สองสำหรับลูกค้าใหม่บุคคลทั่วไปอีก จำนวน หกสิบ ล้านหน่วยหน่วยละห้าร้อยบาท รวมเงินกว่า สามหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปผ่านช่องทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile หรือว่า A-Mobile Plus ครั้งละ ยี่สิบ ล้านบาทแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อหน่วยต่อวันต่อรายนะครับ และธกสทุกสาขาทั่วประเทศครั้งละไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทต่อวันต่อรายนะครับ ฉลากออมทรัพย์นะครับทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสี่มีอายุการรับฝากสามปีฝากครบกำหนด จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละห้าบาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามสามสาม ต่อปีและมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม สามสิบหก ครั้งนะครับ ในทุกวันที่ สิบหก ของเดือนและ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปีประกอบด้วย อ่านะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับส่วนตารางรางวัลนะครับเราจะขึ้นบนหน้าจอให้ รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละสองล้านบาทรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดจำนวนสิบเก้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทเอ้ย หนึ่งแสนบาทขอโทษดีนะครับ รางวัลที่สองจำนวนหกสิบรางวัลรางวัลละ แปดหมื่น บาท รางวัลที่สามจำนวนสองร้อยรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และรางวัลที่สี่จำนวนสี่ร้อยรางวัลรางวัลละ เก้าพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวน สองพัน รางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาท และรางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวน สองหมื่น รางวัลรางวัลละสองร้อยห้าสิบ บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวจำนวน สี่แสน รางวัลรางวัลละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็รวมรางวัลต่องวดสูงสุดทั้งสิ้น สี่หมื่น อ่าขอโทษนะครับ สี่แสนสองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ รางวัลรวมเป็นเงินรางวัลทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเจ็ด หมื่น รางวัลต่อเดือนนะครับ รางวัลครั้งแรกวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ในกรณี ถอนฉลากคืนก่อนกำหนดจะไม่ได้รับดอกเบี้ยและหากฝากไม่ครบสามเดือน ทางธนาคารธกสจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าฉลาก สิบ บาทต่อหน่วย โดยดอกเบี้ยในการฝากฉลากออมทรัพย์ได้รับการยกเว้นภาษี สำหรับบุคคลธรรมดาและสามารถนำไปใช้เป็นหลักประกัน เงินกู้ของธกสได้อีกด้วยทางนี้สามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลนะครับท่านผู้ชม และรับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ได้ทางสถานี วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่นความถี่ เอ เอ็ม แปดเก้าหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช Facebook นะครับแฟนเพจธกส บี เอ เอ ซี Thailand YouTube Channel นะครับ บี เอ ซี Thailand แอปพลิเคชันธกส A Mobile และ A Mobile Plus โดยท่านผู้ชมนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับสลากออมทรัพย์ได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่า call center ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า เดี๋ยวเราขึ้นบนหน้าจอให้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเราก็มาแนะนำเพียงแค่นี้อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ รับการแจ้งเตือนจากทางช่องเรานะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ